เอ่อ โอเค กูทำก็ได้ สรุปข้อมูลคลาสทั้งหมดในเกม Dead Rail ก่อนที่เราจะเริ่มกันเนี่ย ผมขอพูดถึงหลักการเอาตัวรอดพื้นฐานก่อนครับ เพราะมันจะได้เอาไปใช้ในทุกๆคลาส เพราะฉะนั้นเราไปดูกันดีกว่ากับหลักการเอาตัวรอดพื้นฐาน หลักการเอาตัวรอดพื้นฐานเนี่ยจำเป็นมากๆต่อการดำรงชีพผมและการเล่นเกมนี้ ซึ่งมันก็แล้วแต่คนว่าเขาจะใช้วิธีรอดอะไรกันยังไงผมแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมมีวิธีรอดดังนี้ผมหนึ่งมีฐานสองก้อนเสมอ ตอนเริ่มเกมเนี่ยคุณจำเป็นต้องมีฐานสองก้อนนะผมเพราะว่าหากคุณมีน้อยกว่านั้นเนี่ยมีหนึ่งอันเนี่ยมันจะไปไม่ถึงจุด loot ของครับผมคือมันอาจจะถึงแหละถ้ามึงดวงดี แต่ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งดวงดีกว่าผมเอาไปสองอัน คุณจะไปถึงจุด loot ของได้อย่างแน่นอนผมนั่นคือพวกหมู่บ้านหรือไอ้บ้านอะไรเงี้ยมันจะมีจุด loot ของอยู่ผมซึ่งหากคุณมีฐานไม่พอเนี่ยและไปไม่ถึงเนี่ยมันจะเศร้ามากเลยผมสองแวะแค่สถานที่สำคัญเท่านั้น อันนี้รู้สึกว่าจะจำเป็นแค่กับโหมด Nightmare ผมหากคุณเล่นโหมดปกติเนี่ยก็แวะไม่ทุกที่แหละตามสบาย แต่ถ้าหากคุณอยากแวะสถานที่มันมีประโยชน์เนี่ยก็ควรแวะดังนี้ผมหนึ่งร้าน gunsmith และ sheriff เพื่อค้นหาอาวุธและกระสุนครับผมสองหมู่บ้าน เพื่อหาทรัพยากรทุกรูปแบบผมเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันมีทั้ง gunsmith โบสถ์ธนาคาร และก็อื่นๆอีกมากมายผมที่คุณสามารถ loot ของได้ สาม ปราสาท เป็นสถานที่ที่อันตรายสุดในเกมเลยผมมีทั้งมนุษย์หมาป่ากล้ามโต กับแวมไพร์
Stop it. Get some help.
แต่ความอันตรายเนี่ยก็แลกมาด้วยของมีค่ามากมายผมทั้งกระสุนอาวุธและทรัพยากรจำนวนมากและที่สำคัญครับผม Vampire Knife เป็นอาวุธที่สามารถดูดเลือดศัตรูได้ครับผมเพราะฉะนั้นผมควร loot ปราสาท สี่ Tesla Lab สาเหตุที่ต้อง loot Tesla Lab เนี่ยเพื่อไปเอาปืน Electrocutioner ผมซึ่งเป็นปืนที่โกงที่สุดในเกมผมคือความแรงของมันเนี่ยระดับมึงเตะขอบโต๊ะเลยผมยิงทีเดียวรู้เรื่องแม้แต่มนุษย์หมาป่ากล้ามโต
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
สาม ซื้อ Snake Oil เยอะๆ เนื่องจากเราจะสามารถเสียเลือดได้ตลอดเวลาครับผม ซึ่งเราก็สามารถตัดปัญหาด้วยการใช้ Snake Oil ผม หรือที่ผมเรียกเป็นการส่วนตัวว่า Baby Oil โดยเฉพาะคลาสแวมไพร์เนี่ยที่ที่จะเสียเลือดตลอดเวลาเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ Baby Oil Snake Oil มันต้องใช้ Snake Oil เยอะมากครับผม สี่ เล่นกับเพื่อน ข้อนี้ผมว่าทุกคนก็ทำอยู่แล้ว เพราะการเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้อะไรอะไรง่ายขึ้นมากๆครับผม และสามารถช่วยกันหาของได้ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่
I'm joking. Stop! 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 Stop the brake! Stop! Stop!
โอเคครับ เรารู้ถึงหลักการเอาตัวรอดพื้นฐานแล้ว ต่อไปเราไปดูคลาสต่างๆกันดีกว่า ในเกมนี้เนี่ยจะมีคลาสต่างๆ มากมายให้คุณเลือกเล่นครับผม และมีความสามารถที่แตกต่างกัน ซึ่งเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า หนึ่ง None เป็นคลาสที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับผม ไม่มีอะไรเลย ไม่มี ability ไม่มีอะไรทั้งนั้น สอง คลาส Doctor อันนี้มัน Medic คลาส Doctor เนี่ย spawn มาพร้อมกับ bandage สองอันและ Baby Oil สองอันนะครับผม ซึ่งด็อกเตอร์จะมีความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมผม โดยปกติเนี่ยหากมึงสูญสิ้นเนี่ยเพื่อนร่วมทีมจะเป็นต้องใช้ bandage ในการ heal แต่หากคุณเล่นคลาส Doctor เนี่ย bandage อะไรไร้สาระผมมันสามารถ heal เพื่อนได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่ง bandage ซึ่งข้อดีผมมันฟื้นคืนชีพเพื่อนได้ไม่ว่าจะโยนแค่ไหน สอง มีของ heal พร้อมผมมีมันจะมีของ heal ติดตัวพร้อมอยู่กับตัวตลอดเวลา ซึ่งคุณสามารถใช้ในการเอาตัวรอดได้ครับผมโดยไม่จำเป็นต้องซื้อ แต่ข้อเสียเนี่ยหนึ่งครับทุกครั้งที่ฟื้นคืนชีพเพื่อนเนี่ยมันจะเสียเลือดไปครึ่งหนึ่งครับผมและคุณสามารถตายได้จากการฟื้นคืนชีพเพื่อน ซึ่ง strategy ของ class Doctor เนี่ยคือเล่นกับเพื่อนครับผมเพราะว่า ability ของคุณเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับคนใน multiplayer ผมหากคุณเล่นโซโล่แล้วเนี่ย ability มันจะไร้ความหมายทันทีเลยครับผมสาม Miner class Miner เนี่ยจะมีของติดตัวเป็น headlamp ผมซึ่งสามารถส่องสว่างได้ในที่มืด และ Miner เนี่ยจะ spawn พร้อมกับถ่าน สอง อันกับ pickaxe หนึ่งอันครับผมซึ่ง pickaxe เนี่ยก็สามารถนำไปขุดแร่ตามทางได้ครับผมซึ่งข้อดีของ Miner ครับผมหนึ่งเป็นไฟฉายพกพากับเพื่อนได้ครับผมทุกครั้งที่จะออกสำรวจเนี่ยมันก็สามารถส่องสว่างให้กับเพื่อนในสถานที่มืดๆได้ผมเพราะหากคุณเล่นเกมนี้เนี่ยคุณจะรู้ว่าแม่งมืดชิบหายครับผมสอง Miner จะสามารถขุดแร่ตามทางได้ผมเพราะ Miner มี pickaxe สาม Miner จะเกิดมาพร้อมกับถ่าน สอง ก้อนครับซึ่งหากคุณจำหลักการเอาตัวรอดพื้นฐานได้เนี่ยจะรู้ว่าถ่านมันจะพอดีกับที่ผมบอกเลยครับหากคุณมีถ่าน สอง ก้อนจาก Miner เนี่ยคุณก็สามารถนำตังค์ที่คุณไปขายเนี่ยนำไปซื้อของอย่างอื่นเพื่อเอาตัวรอดได้ครับผมคลาสที่สี่ Arsonist class Arsonist เนี่ยจะมี passive ผมคือหาก Arsonist ปา Molotov Cocktail เนี่ยมันจะสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น สอง เท่าผมซึ่ง class Arsonist ก็จะ spawn พร้อมกับ Molotov สี่ อันนะผมแล้วก็ shovel หนึ่งสำหรับข้อดีของ Arsonist เนี่ยคือสามารถเคลียร์มอนเป็นหมู่ได้ดีมากผมหากมีซอมบี้เยอะๆแบบกระจุกกันเนี่ยปาทีหายหมดเลยผมส่วนข้อเสียของ Arsonist เนี่ยคือหากคุณไม่มี Molotov แล้วเนี่ย Arsonist ก็จะกลายเป็น class non ทันทีผมเพราะมันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย สอง การปา Molotov เนี่ยมันก็ไม่ได้ปาง่ายๆผมมันต้องมีการกะระยะมันซึ่งมันก็ปายากมากๆครับผมซึ่ง strategy ของ Arsonist เนี่ยง่ายๆผมรวมศัตรูทุกตัวให้อยู่ที่เดียวกันครับผมแล้วปา Molotov ใส่แม่งให้แม่งชิบหายไววอดไปคลาสที่ห้า The Alamo Alamo เนี่ยจะไม่มีความสามารถครับผมแต่ Alamo เนี่ยจะมีของต้นเกมครับผมที่สามารถเอามากันรถไฟได้นั่นคือหมวกเหล็กหนึ่งอันเหล็กกันกระสุนสามอันและหนามสามอันกับ shovel อีกหนึ่งอันซึ่งข้อดีของ class Alamo ผมหนึ่งคือประหยัดค่าใช้จ่ายในการป้องกันรถไฟผมและสามารถป้องกันกระสุนได้ตั้งแต่ต้นเกมผมสองตัว Alamo จะอึดกว่าคลาสอื่นเล็กน้อยผมเนื่องจากเขาจะมีหมวกเหล็กตั้งแต่ต้นเกมผมส่วนข้อเสียของ Alamo เนี่ยคือหากคุณใช้ของป้องกันรถไฟหมดแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็น class non ทันทีผมเพราะมันไม่มี ability เลยเลยซึ่งวิธีการเล่น class Alamo เนี่ยคือก็แค่กันรถไฟ คลาสที่ หก class คาวบอย
My name is Eminem and I like to rap.
คาวบอยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคลาสที่ไม่มี ability ผมแต่กลับกันนะผมมันจะมีปืนแล้วก็มีของต้นเกมผมซึ่ง class คาวบอยเนี่ย spawn มาพร้อมกับเรเวอร์หนึ่งอันกล่องกระสุนสองแม็กครับผมกับม้าอีกหนึ่งตัวสำหรับข้อดีของคาวบอยเนี่ยง่ายๆผมคือมันสามารถวางได้ผมสามารถทั้ง defense และก็สามารถฟาร์มต่างคนละเกมไอ้เหี้ยสำหรับข้อดีของคาวบอยเนี่ยหนึ่งครับผมเขาสามารถป้องกันตัวได้ในต้นเกมเพราะเนื่องจากเขามีม้าแล้วก็มีปืนนะผมสองครับผมตัวคาวบอยเนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีม้าต้นเกมใช่ไหมมันทำให้การสำรวจหมู่บ้านหรือสำรวจสถานที่ต่างๆเนี่ยง่ายขึ้นมากๆผมสำหรับ strategy ของคาวบอยเนี่ยคือเอาม้าแปะไว้ที่รถไฟผมแล้วก็ใช้หลักการเอาตัวรอดพื้นฐาน หากเจอสถานที่ไว้ loot ของเนี่ยให้คุณขี่ม้าผมออกสำรวจเพื่อความง่ายในการสำรวจและความปลอดภัยในการสำรวจครับผมเจ็ด class Conductor Conductor เนี่ยจะมี passive ผมคือหาก Conductor ได้ขับรถไฟเนี่ย speed ของรถไฟมันจะเร็วขึ้นกว่าคลาสอื่นมากๆครับผมโดยตัว Conductor เนี่ยจะ spawn มาพร้อมกับถ่านสองก้อนนะครับผมซึ่งข้อดีของ class Conductor เนี่ยก็คือสามารถทำให้รถไฟขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นผมและสามารถประหยัดทรัพยากรถ่านได้ตั้งแต่ต้นเกมทำให้เกมอ่ะไวขึ้นมากๆผมส่วนข้อเสียของ Conductor เนี่ยมันมีเยอะพอๆกับหนัง live action Snow White เลยครับผมหนึ่งคือมันไม่มีอาวุธป้องกันตัวมันสามารถโดนกระทืบตายได้แบบง่ายๆ
No, stop! What are you doing? What are you doing?
สองครับเป็นคลาสที่น่าเบื่อมากผมเพราะมึงต้องขับรถไฟอย่างเดียวผมแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะหากมึงออกไป loot ของกับเพื่อนเนี่ยมึงตายแน่ๆครับผมสำหรับ strategy ของ Conductor เนี่ยคือต้องเล่นกับเพื่อนผมเนื่องจากความอ่อนแอไร้ทางสู้ของ Conductor เนี่ยจะสามารถทำให้มันตายได้ง่ายๆหากมันโซโล่ผมผมจึงแนะนำให้เล่นกับเพื่อนเท่านั้นหากคุณอยากเล่นเกมให้มันเร็วๆเนี่ยคุณก็ควรจะเล่น Conductor ครับผมแล้วก็ให้เพื่อนเล่นคลาสอื่นๆที่สามารถปกป้องตัวคุณได้คลาสที่แปด
Thank you for seventy-seven thousand thousand.
High Roller
내게는 고통밖에 없습니다.
Class High Roller เนี่ยจะมี passive ผมคือหาก High Roller เป็นคนเก็บตังค์แล้วเนี่ยตังค์ที่เขาได้จะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า โดยตัว High Roller เนี่ยจะ spawn พร้อมกับ shovel หนึ่งอันนะผมสำหรับข้อดีของ High Roller เนี่ยหนึ่งครับมันสามารถฟาร์มตังค์ให้เพื่อนได้ดีครับผมส่วนข้อเสียเนี่ยคือมีโอกาส สิบ เท่าผมที่คุณจะโดนฟ้าผ่าในคืนฟ้าผ่า
And thy punishment is death.
สำหรับ strategy ของ High Roller เนี่ยหากคุณเล่นโซโล่คุณก็ใช้หลักการเอาตัวรอดพื้นฐานทั่วไปเลยผมและที่สำคัญวางสายล่อฟ้าไปด้วยผมไม่งั้นมึงจะโดนคำพิพากษาจากพระเจ้า แต่ถ้าหากคุณเล่นกับเพื่อนเนี่ยให้เพื่อนทุกคนเอาเงินมารวมกันที่ High Roller ผมหากใครอยากได้อะไรเนี่ยให้ High Roller ซื้อให้ผมครั้งที่เก้านักบวช นักบวชเนี่ยจะมี passive ผมคือเขาจะไม่ได้รับ damage ใดๆจากสายฟ้าเลยไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามผมโดยคลาสนักบวชเนี่ยจะ spawn มาพร้อมกับไม้กางเขนสองอันนะผมแล้วก็ shovel หนึ่งอันกับ Holy Water อีกสองอันนะผมสำหรับข้อดีของนักบวชเนี่ยคือมันจะไม่โดนฟ้าผ่าในคืนฟ้าผ่าผมคุณจะสามารถเดินได้แบบไร้กังวลไม่ต้องกลัว God Judgment นะผมสองมีไม้กางเขนและน้ำมนต์ตั้งแต่ต้นเกมผมเหมาะกับการเอาตัวรอดจากหมาป่าเดียวดายกล้ามโตผมแต่ข้อเสียของคลาสนักบวชเนี่ยคือมันแทบไม่โดนไฟสายฟ้าอะไรอยู่แล้วผมหากคุณเล่นคลาสอื่นเนี่ยมีโอกาสน้อยมากที่จะโดนฟ้าผ่าผมยกเว้น High Roller class ที่สิบแวมไพร์ passive ของแวมไพร์เนี่ยคือเขาจะวิ่งเร็วกว่าคลาสอื่นมากๆครับผมซึ่งแวมไพร์เนี่ยจะ spawn มาพร้อมกับ Vampire Knight ผมซึ่งสามารถเอาไปดูดเลือดได้สำหรับข้อดีของแวมไพร์ครับผมหนึ่งคือมันจะวิ่งเร็วมากๆผมหากใช้กับ Snake Oil เนี่ยไม่จะวิ่งเร็วกว่าเน็ตทูทันทีครับผมสองแวมไพร์เนี่ยสับมันจะ spawn มาพร้อมกับ Vampire Knight ผมซึ่งมันเอาไว้ดูดเลือดศัตรูได้ผมหากคุณโดนโจมตีหนักๆเนี่ยคุณก็ใช้ Vampire Knight สวนผมเพื่อยื้อเวลาในการเอาชีวิตรอดและเพิ่มเลือดของคุณได้ผมส่วนข้อเสียแวมไพร์ผมเป็นข้อเสียข้อเดียวที่ทำให้แวมไพร์มันเล่นยากนั่นคือมันโดนแดดไม่ได้ หากคุณโดนแดดเนี่ยเลือดของคุณจะลดลงทีละนิดทีละนิดครับผมและก็ตายได้ทันที เพราะฉะนั้นครับผม strategy ของแวมไพร์คือการใช้ baby oil บ่อยๆครับผมเพื่อหิวเลือด แล้วก็พยายามอยู่ที่ร่มบ่อยๆครับผมอย่าไปเดินตากแดดเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเสียเลือดเยอะครับผมคลาสที่สิบเอ็ด
If you don't want Amelia, you can always have me.
Survivalist
Well, hey, I didn't know the Knights had hot cat girls too.
Actually,
Skeletron.
สำหรับ passive ของ Survivalist หาก Survivalist เลือดน้อยเนี่ยการโจมตีของเขาจะแรงขึ้นครับผมซึ่ง base damage ของเขาเนี่ย damage แบบเลือดเต็มนะมันก็ยังยิงแรงอยู่ดีครับผมซึ่งหาก Survivalist เลือดน้อยเนี่ยมันจะยิงแรงขึ้นหลายเท่าเลยครับผมสำหรับข้อดีของ Survivalist ครับผมหนึ่งคือ damage แรงมากๆครับผมขนาดหมาป่าเดียวดายกล้ามโตเนี่ยก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ครับผมสิบสอง คลาสซอมบี้ คลาสซอมบี้เนี่ยจะมี passive ผมคือเขาสามารถกินศพต่างๆเพื่อเพิ่มเลือดของตัวเองได้ผมและก็ลดระยะในการมองเห็นของศัตรูว่าง่ายนะศัตรูจะมองเห็นคุณสั้นลงครับผมสำหรับข้อดีของซอมบี้เนี่ยคือหนึ่งครับมันสามารถฮิวเลือดตัวเองได้แทบตลอดเวลาผมเพราะเพียงแค่กินศพเนี่ยมันก็เพิ่มเลือดแล้วผมสองครับมันสามารถลดระยะในการมองเห็นของศัตรูได้ผมทำให้คุณสามารถเดินเนียนๆสำรวจหมู่บ้านได้ผมส่วนข้อเสียของซอมบี้เนี่ยมีข้อเดียวผมและเป็นข้อเสียที่ทำให้ใครหลายคนไม่อยากเล่นคลาสนี้ผมคือมันใช้ Snake Oil กับ bandage ไม่ได้ครับผมคือมันใช้ bandage revive เพื่อนได้นะแต่มันใช้ฮิวตัวเองไม่ได้ครับผมมันจำเป็นต้องกินศพเท่านั้นในการฮิวเลือดสิบสาม Iron Clad คลาส Iron Clad เนี่ยจะไม่มีพาไม่มี passive ผมแต่มันจะ spawn มาพร้อมของต้นเกมนั่นคือชุดเกราะแบบเต็มสูตรครับผมนำมาสู่ข้อดีของข้อแรกของมันครับผมคืออึดครับผมสามารถรับ damage ได้มากกว่าเพื่อนครับผมแต่ข้อเสียเนี่ยคือจะเดินช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ครับผมมาท่านผู้ชมท่านผู้ชมถามผมเยอะแหละตาผมถามท่านผู้ชมบ้างผมว่า ท่านผู้ชมใช้ไข่กูมิ่งที่เล็มขนน้องชายหรือเปล่าเออพี่ทำไมผมต้องใช้ไข่กูมิ่งด้วยสำหรับวัยรุ่นที่เพิ่งมีขนน้องชายครั้งแรกเนี่ยจะเข้าใจให้ผมว่ามันน่ารำคาญมากบางครั้งเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ อ่าเพราะฉะนั้นผมเราสามารถกำจัดมันไปได้ด้วยไข่กูมิ่งครับผมเพราะไข่กูมิ่งมีทั้งคุณภาพและความปลอดภัยอย่างแน่นอนครับผมด้วยนวัตกรรม SafeTech ทำให้มันไม่บาดขนน้องชายปลอดภัยต่อน้องชายแน่ๆครับผมคุณจะรู้สึกโล่งสบายไม่มีกลิ่นอับครับผมและที่สำคัญไข่กูมิ่งไม่ได้ใช้ได้แค่ตรงส่วนนั้นเท่านั้นผมไข่กูมิ่งสามารถใช้ได้ทั่วร่างกายทั้งแขนขาและอื่นๆอีกมากมายและโปรโมชั่นครับผมหากใครซื้อไข่กูมิ่งในช่วงวันที่สี่เมษายนนี้เนี่ยจะมีการลดราคาพิเศษครับผมจากราคาเดิมเท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนกันเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับผมถ้าใครสนใจก็ไปดูได้ใน description ครับผม ก็จะร่วมสำหรับคลิปสรุปข้อมูลทุกคลาสภายในเกม Dead Rail จริงๆเกมนี้เนี่ยมีอะไรผมอยากพูดถึงหลายอย่างมากเลยนะแต่ผมทำมาแค่คลาสก่อนผมเพื่อมาดูว่าทุกคนจะดูหรือเปล่าถ้าพวกมึงไม่ดูเนี่ยผมก็จะไม่ทำเกมนี้อีกแล้วแต่ถ้าว่าคุณดูแล้วก็ให้แบบการกดอะไรนิดหน่อยให้กูเนี่ยเอ่ออย่างเช่นการกดไลค์กด Subscribe แต่ไม่กด report รายงานหรือกดเลิกติดตามหรือกด dislike อะไรทั้งสิ้นครับผมกดแค่ไลค์กับ Subscribe ผมเฮ้ยมึงกดแชร์ด้วยนี่หว่าเออกดดาวน์โหลดด้วยก็ดีโอเคผมไปละ bye โชคดีหากคือถ้าคุณอยากเห็นผมทำคลิปเกมนี้เนี่ยก็มึงดูคลิปนี้กูกันเยอะๆแค่นั้นแหละไม่ต้องทำอะไรหรอก